ครับสำหรับวันพรุ่งนี้ศึกวันดวลเพลง ช่วยเป็นกำลังใจเธอด้วยนะครับ กราบพระรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ สำหรับน้องนุชสุดที่รักครับ ร้องด้วยน้องนิตตี้เดอะคอมเมเดี้ยนนะครับ ทีนี้ก็ร่วมกับการแสดงกับทีมงานของสองเทพบุตรสุดที่รักเอกลาภครับพี่น้อง
มา นั่งอยู่ อุทยาน เพราะต้องการธรรมชาติเฝ้า คืนคงอารมณ์สว่าง มองอากาศว่างเวิง เฝ้า หลงรัก อรชุน ให้ วายวุ่น คิด ชม ได้ เก็บรัก มักมง ใน อารมณ์ชักเลิง ความรัก มันลัด วงจร ให้เรา ร้อน ในใจความรักเป็นเหมือน ดังไฟ ฉันกลัวจะไม่ ปนเปื้อน เกิดมา ไม่เคยรักชาย มันร้อนร้าย จริงๆผู้ชายเหมือนไฟ ใกล้ ยิง รัก แล้วยิ่ง ยุ่งเหยิงกลัวเป็นแมงเม่า ถูกเผา ผลาญ เมื่อบิน ผ่าน กองเพลิง
คืนนี้นางเอกน้องนุชสุดที่รักรับบทเป็นคุณพิพานะคร อย่าลืมก็ติดตามเป็นกำลังใจครับสุดประตูเพลงให้กับเธอด้วยนะครับพี่น้อง
แถวทุ่งลุยลายใครๆก็รู้น้ำค้างตัวหิวล้นล้น
พี่
ฮะ
อะไร น้ำคงน้ำค้างอะไรไม่ใช่เรื่องนี้
อ้าวตายแล้วกูแต่งตัวสวยคิดว่าเป็นน้ำค้าง
โอ้โหเอ้ยถึงว่าสิเพชรเต็มตัวเลยอะ
ร้องไหนไหมคะ
ลองใหม่จ้ะ
ผัวขึ้นให้หน่อย
ดูทำหน้าสินะ
ยังเด็ก เล็กอยู่
เสียงสูงด้วยเหรอ
แม่ พาไปอ่ะ เจาะหูอ่ะ หนูมีรูหูอ่ะ สองหูอ่ะ แต่ไม่มีอ่ะ ต้องหูอ่ะจะใส่อ่ะ
พูดกับใคร
หนูมีรูหูอ่ะ จะไม่ใส่ต่างหูอ่ะ และจะมีอ่ะรูหูอ่ะทำไมคะ
นี่ คุยกับฉันหรือเปล่า
อะไรไหมคะ
คุยกับฉันหรือเปล่า
เปล่าไหมคะ
เอาคุยคนเดียวเหรอ
ไหมคะ ถวายบังคมไปคะองค์หญิง
จ้าเจริญสุขเถอะจ้า นี่ ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วมานั่งรอแฟนอยู่ในอุทยานไหนแฟนไม่เห็นมาเลย
องค์หญิงไหมคะอย่าไปพูดถึงมันเลยไหมคะหม่อมฉันไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่หรอกไหมคะองค์หญิง
ทำไมล่ะ
มันทำไม่ค่อยถึงใจ
ทำอะไร
พาไปเที่ยวไม่ค่อยถึงใจไหมคะ